เปียสนามเดินป่านะครับ ก็จะมา ไลฟ์สด กรณีพิเศษครับสำหรับวันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2563 นะครับ ซึ่งเราก็จะมาแนะนำเก้าอี้รุ่นใหม่ล่าสุดคอลเลกชันใหม่นะครับ จะเป็นสีนะ two-tone นะครับ เป็นสีน้ำตาล สีกำกายกับสีครีมนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเก้าอี้รวบกลางนะฮะ ถุงก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ที่ลูกค้าตามหานะครับ ก็จะมีวางจำหน่ายพรุ่งนี้นะครับ เป็นบางสาขาก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้เก้าอี้อะไรพี่ป๋า
นี่นะครับเก้าอี้ฟรีครับ
เก้าอี้ Queen นะครับ โอ้โห มีแก้วใส่อะไรเนี่ย
นี่แหละฮะใส่น้ำได้ครับ
ใส่น้ำอ๋อน้ำปกตินะครับ
ครับ
ถ้าเป็นป๋าใส่น้ำอะไรครับ
<laughs> อ๋อนี่ฮะ บอกเลยไหม
แล้วแต่เลยครับป๋า
ใส่เบียร์ครับ
โอ้ใส่เบียร์นะครับ โอ้โห โอ้โหกระดกสบายแต่แก้วต้องเล็กนิดนึงนะ
ใช่ครับ
สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ป๋าลุกลุกลุก
ได้ครับ
เนี่ยเห็นไหมมีถุงใส่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ ชุดสีเดียวกันทั้งหมดเลย รวมทั้ง ตัวนี้ครับเต็นท์ หลังนะครับ อันนี้ให้ดูเฉพาะผ้า flysheet นะครับ จะเป็นเต็นท์รุ่น Aura EX นะครับคอลเลกชันนี้ก็จะมีด้วยประกอบไปด้วยนะครับ Aura EX สี เพเลตไอวี ที่รวบกลางเก้าอี้ Queen tarp 3x4 tarp 4x6 ก็จะมีวางจำหน่ายพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 24 25 24 ธันวาคม 2563 นะครับ เป็นต้นไปเป็นบางสาขานะครับสำหรับ tarp นี่จะมีสาขาจรัญ53 และ เฉพาะที่โปรโมชั่นนะครับ ยังไงก็ลูกค้าก็แวะไปดูได้นะครับ
เสร็จแล้วกดตัวไหน
ที่ไม่ว่าจะเป็นที่ Sports World Super Sports Sports Mall สนามเดินป่าจรัญ53
เสร็จแล้วกดตัวไหนพี่
และหลังกระทรวงนะครับ ขอบพระคุณครับ